ช็อกโกแลตทำให้น้ำหนักลดได้จริงหรือ เคยไหมคะอยากลดน้ำหนักแต่ก็ไม่อยากงดขนมหวานที่รัก โดยเฉพาะช็อกโกแลต แค่คิดถึงกลิ่นหอมๆ รสชาติหวานอร่อยตรงปลายลิ้นก็อยากกินใจจะขาดแล้ว แต่ความอดกลั้นนั้นไม่จำเป็นเลย ในเมื่อช็อกโกแลตทำให้น้ำหนักลดได้ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการกินช็อกโกแลตจะช่วยให้น้ำหนักลดได้อย่างไร นี่คือภารกิจที่จินจะพาทุกคนไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจินและเคล็ดลับการลดน้ำหนักกับเพจ Healthy Mission เพจที่จะช่วยให้ทุกคนผอมไปด้วยกัน วันนี้จินมาพร้อมกับภารกิจมีคำถามหาคำตอบที่น่าจะถูกปากเพื่อนๆหลายคน อย่างช็อกโกแลตทำให้น้ำหนักลดได้จริงหรือไม่ หาคำตอบไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ช็อกโกแลตคือขนมหวานครองใจคนทั้งโลก จินเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงชอบช็อกโกแลตไม่ต่างจากจิน แต่พอตัดสินใจคุมอาหารลดน้ำหนักก็ต้องโบกมือลาขนมหวานและช็อกโกแลตไปอย่างน่าเสียดายเพื่อการลดน้ำหนักยังไงก็ต้องยอมทน ความจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องอดทนมองขนมช็อกโกแลตวางบนชั้นวางสินค้าหรอกค่ะ แค่เลือกชนิดช็อกโกแลตให้ถูก นอกจากจะช่วยให้การไดเอทราบรื่นแล้ว ยังช่วยให้น้ำหนักลดลงด้วยค่ะ ในโลกของเรามีช็อกโกแลตเพียง สี่ ชนิด คือ ดาร์กช็อกโกแลต มิลค์ช็อกโกแลต ไวท์ช็อกโกแลต และน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อย่างรูบี้ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตทั้งหมดทำมาจากเมล็ดโกโก้ ซึ่งไม่มีรสหวานเลยค่ะ ดังนั้นความหวานจากช็อกโกแลตจึงมาจากการผสมน้ำตาล หรือสารให้ความหวานชนิดอื่นทั้งสิ้น พอรู้แบบนี้แล้วเพื่อนๆหลายคนคงเข้าใจแล้วว่าทำไมยิ่งกินช็อกโกแลตถึงยิ่งอ้วน นั่นก็เพราะขนมช็อกโกแลตที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ มีส่วนน้ำตาลเป็นส่วนผสมนั่นเองค่ะ ยิ่งช็อกโกแลตหวานเท่าไรก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักเรามากเท่านั้น แล้วช็อกโกแลตแบบไหนล่ะที่ช่วยลดน้ำหนักเราได้ แล้วช็อกโกแลตชนิดนั้นก็คือชนิดที่มีรสชาติใกล้เคียงกับรสชาติดั้งเดิมที่สุด หรือก็คือดาร์กช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ อิซาเบล สมิธ นักโภชนาการผู้ก่อตั้งอิซาเบล สมิธ นูทริชั่น กล่าวว่าช็อกโกแลตที่มีประโยชน์ทางโภชนาการมากที่สุดคือดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นค่ะ ฟังดูแล้วอาจจะขัดแย้งกันนิดๆที่กินชนิดหนึ่งแล้วอ้วนขึ้นกินอีกชนิดกลับผอมลง แต่นี่เป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ มาดูคำตอบไปพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง ดาร์กช็อกโกแลตช่วยลดความอยากอาหารของเรา อะไรที่ตึงเกินไปมักไม่ดี การไดเอทก็เช่นกันค่ะ หากเราตัดสินใจโยนขนมหวานออกจากชีวิตทันทีทันใด จะทำให้จิตใจและร่างกายเพื่อนๆ เกิดความเครียดสะสม แล้วถ้าวันใดทนไม่ได้ ระเบิดตูมตามออกมา เราก็จะเริ่มอยากเขมือบทุกอย่างที่มีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรต ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้ก คัพเค้ก ไอศครีม น้ำอัดลม หรือน้ำหวานค่ะ คราวนี้จากที่ผอมอยู่ดีๆ ก็จะอ้วนติดจรวดขึ้นมาค่ะ ดังนั้นการทานของหวานบ้าง เป็นเหมือนการให้รางวัลร่างกาย ช่วยทำให้เรามีกำลังใจไดเอทต่อไปค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดี เพราะเป็นขนมที่มีน้ำตาลต่ำ และมีสารอาหารรวมถึงไฟเบอร์ ในปริมาณที่น่าพอใจ นอกจากทำให้ความอยากขนมหวานของเราลดต่ำลงแล้ว ไฟเบอร์ในดาร์กช็อกโกแลตยังช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นด้วย เพราะดาร์กช็อกโกแลตขนาด หนึ่ง ออนซ์หรือประมาณ ยี่สิบแปด กรัม มีไฟเบอร์ราว สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากไฟเบอร์ทั้งหมดที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันค่ะ สอง ช่วยลดความเครียดได้ดี จินเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่าการกินช็อกโกแลตช่วยลดความเครียดได้ดี นั่นเป็นเพราะการกินช็อกโกแลตจะช่วยเพิ่มการหลั่งสารเซโรโทนินและเอนโดรฟินที่ช่วยเรื่องการผ่อนคลายและบรรเทาความเครียดที่เกิดขึ้น ยิ่งเราเครียดน้อยลงเท่าไหร่เราก็ยิ่งควบคุมการกินของเราได้ดีเท่านั้นด้วยค่ะ แต่เมื่อช็อกโกแลตชนิดอื่นมีน้ำตาลเป็นส่วนผสม ดาร์กช็อกโกแลตจึงเป็น choice ที่ดีที่ช่วยเราควบคุมความเครียดหรือความกดดันระหว่างคุมอาหารค่ะ สาม ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ถ้าใครถามว่าทำไมการกินดาร์กช็อกโกแลตถึงช่วยลดน้ำหนักได้ นั่นเป็นเพราะในดาร์กช็อกโกแลตมีสิ่งที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์หรือสารต้านปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อเทียบกับมิลค์ช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตที่หาได้ง่ายที่สุดแล้ว ดาร์กช็อกโกแลตจะมีฟลาโวนอยด์มากกว่าค่ะ รวมถึงมีสารอีพิแคทซินที่ช่วยควบคุมความดันโลหิตและเพิ่มการหลั่งอินซูลินอีกด้วยค่ะ ยิ่งเรามีน้ำตาลในเลือดมาก เราก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะอ้วนหรือมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แต่ถ้าน้ำตาลในร่างกายของเราอยู่ในปริมาณที่สมดุล อินซูลินจะสามารถนำน้ำตาลไปเปลี่ยนเป็นพลังงานแจกจ่ายให้แก่เซลล์ต่างๆในร่างกาย ทำให้ไม่เหลือส่วนตกค้างที่สามารถสะสมเป็นไขมันส่วนเกินได้ค่ะ จากเหตุผลทั้งสามข้อ เพื่อนๆคงรู้แล้วว่าดาร์กช็อกโกแลตเป็นสุดยอดขนมที่เหมาะกับการทานระหว่างไดเอทใช่ไหมล่ะคะ แต่ถึงแม้ดาร์กช็อกโกแลตจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดขนาดไหน การกินมากเกินไปก็ส่งผลต่อการลดน้ำหนักควบคุมอาหารของเราอยู่ดีค่ะ จินแนะนำให้เราทานแค่หนึ่งออนซ์ต่อวัน เพื่อควบคุมจำนวนแคลอรี่ค่ะ เพราะดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดหนึ่งออนซ์หรือ ยี่สิบแปด กรัม จะให้แคลอรี่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แคลอรี่ หรือถ้าเพื่อนๆอยากทานมากกว่านั้น ก็อย่าลืมตรวจสอบปริมาณแคลอรี่ในดาร์กช็อกโกแลตก่อนนะคะ จากคุณสมบัติของดาร์กช็อกโกแลตที่ช่วยให้เราอิ่มนานขึ้น ลดความอยากอาหารลง ช่วยให้ผ่อนคลาย และปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้เหมาะสมกับอินซูลิน จึงส่งผลให้เรากินน้อยลง แต่ร่างกายสามารถใช้พลังงานได้มากขึ้น ไม่เหลือส่วนตกค้างที่จะกลายเป็นไขมันส่วนเกิน ดังนั้นภารกิจมีคำถามหาคำตอบไปกับเพจ Healthy Mission ในวันนี้ เราก็ได้คำตอบมาแล้วว่า ใครอยากไดเอทลื่นไหลไม่มีสะดุดเพื่อพิชิตภารกิจลดน้ำหนัก ก็อย่าลืมเลือกดาร์กช็อกโกแลตเป็นหนึ่งในของว่างทานเล่นนะคะ ใครชื่นชอบสาระดีๆที่จินเอามาฝากวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สาระดีๆพาเพื่อนๆหุ่นดียังมีอีกมากมาย ภารกิจต่อไปของเราจะเป็นเรื่องอะไร ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดติดตามเพจนี้นะคะ แล้วเราจะผอมไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ